ดูมันว่ายนะครับท่านผู้ชม ดูมันมาออดิ ไปแล้ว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  โดนไหมโดนไหม
ไม่โดนเลย
ลงมาข้างล่างมาแล้วลงมาข้างล่างมาแล้ว นั่นนั่นนั่นนะ โอ้ยแทกแทกแทก
เอาขึ้นสวิงเลย โอ้
เอาเอาไปเลยค่ะ
ส่งไม่ไม่เอา
เอาไป
ฮะแล้ว
เอาไปเลย
แล้ว
หนูได้เยอะค่ะ
อันเราเอาไปกินเลย
หนูได้เยอะค่ะ
ครับ
เลย
สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปันก็จะมาตกปลาช่อนนะคะแล้วสองวันก่อนจำได้ไหมคะว่าปันเนี่ย มาจับปลากับพ่อกับแม่นะคะเนื่องจากว่าน้ำขึ้นค่ะแล้วผ่านไปสองวันแล้วปันมา ปันมาดูปลาก็ยังอยู่นะคะดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
เห็นปะ มันกำลังจะมันกำลังจะไหลลงไปตามเขื่อนแล้วนะคะ มันขึ้นจนจะไหลแล้วอะ
เออมีตัวประมาณเนี้ยมองเห็นไหมเนี่ยในกล้อง
มองมองเห็นไหมนั่นน่ะมันอยู่
ไม่รู้
ป่าทางมันกำลังจะไหลลงไปหาเขื่อนนะคะน้ำเยอะๆแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแต่กล้องจะให้มองดูผ่านแว่นมันจะมองเห็นหรอครับ
แต่ว่าตอนนี้ตกปลาช่อนไม่กินเลยนะคะ อย่างนี้เราโทรหาพ่อให้เอาแหมาให้เราอีกทีได้ไหม
ฮะ
ทุกคนปันไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยอะแต่ว่าปัญญา ปัญญาจับปลาแบบสำรองกองแกงอะจับปลา โทรหาพ่อก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวให้พ่อเอาแหมาให้ค่ะแต่ว่าวันนี้พ่อทำงานพ่อก็ไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่านะคะ
โอเคโอเค
วันนี้รอบนี้ก็อาจไม่ได้พ่อกับแม่ก็อาจไม่ได้มานะคะเพราะว่าทำงานกันทั้งสองคนเลยค่ะเดี๋ยวแต่เราเนี่ยไร้สาระไปวันๆนะคะ <laughs> ใช่
เดี๋ยววันนี้เรือเราสองคนละ
เดี๋ยวโทรหาพ่อก่อนนะคะ เออมันหายหมดเลยเบนเอ้ย
ถ้าเราทำน้ำขุ่นมันจะขึ้นไปข้างบนไหม
ไม่รู้ว่า
อู้อู้
เธอหาอะไรกันดู
อู้ ปลามันกำลังจะลงเนี่ย
หาอะไรกันดูเธอ
อะไรกันมันไม่มีอะไรกันนะปันปัน อู้ ปันปันจับปลาด้วยมือเปล่านะครับได้ด้วย เอาว่าไงปันปัน เอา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 แทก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 จับจับจับ <laughs> สองตัวแล้วนี่จับปลาด้วยมือเปล่านะครับ อุ้ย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 มีโดดมีโดดอู้ เฮ้ยอุ้ยโดด เอาได้อีกแล้ว เอาหลุดเลย ตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์นะครับ ก็เลยจับรอไปก่อน
อ่าฮะอะไรเกี่ยวขาวะ โอ้โหทุกคนอะไรเกี่ยวขาปะเนอะ แล้วแล้วตอนนี้พ่อก็เอาแห่มาให้แล้วนะคะ นี่แล้วก็เอาข้องมินิมาให้เราด้วยค่ะ เราจะเอาไว้จับปลานะคะ
แล้วก็สวิงออกมาแล้วด้วย
สวิงก็เอามาแล้วค่ะ ไป ตอนนี้เราจะไปหาจับปลาก่อน
ไม่รอช้านะครับ
ปลาขึ้นแล้วนะคะ ปลาขึ้น
จนปันปันลืมให้ทุกคนดูไหมช่วงที่ปันปันรอแห่รอสวิงอะปันปันจับปลาด้วยมือเปล่าได้
นี่นี่นี่
นี่ นี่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 ปันปันเอาใส่คล้องไปแล้วด้วยนะครับ เพราะกลัวมันดิ้น
นี่นะคะ
เนี่ย
โอ้โหเลอะเทอะมากเลย
โหหลายตัวเลยเลอะ
หลายตัว
ขี้โคลนเพราะจับด้วยมือเปล่า
ใช่ค่ะ นี่ไซส์ใหญ่นะคะทุกคน แค่นั้นเอง
โอเคไปเดี๋ยวเราไปจับต่อ
ทุกคนปลาจะไหลแล้ว
ปลาจะไหลแล้วปันบอก
แต่ว่ามันมีสว่างด้วยอะ
เราต้องต้อนไปข้างหน้าหน่อย นั่นนะเออต้อนต้อนต้อนให้เลยสวะ
เดี๋ยวลองเวียงแหกันอีกแล้วนะคะ
โดนไหมนะ
เย้ย
อะไรอะไร
ไม่รู้อันนี้ทดลองก่อนโอ้โอ้
เฮ้ยโดนไหม
โดนโดนโดน
เฮ้ยโดนนะแวบๆแล้วแวบๆแล้ว
อันนี้ทดลองก่อนนะคะถ้ามันไม่ได้อะปันจะใช้วิธีอื่นละ
ปันปันเวียงแห่แล้วนะครับไม่รู้ว่าโดนปลาเหมือนกัน
โดนค่ะ
โดนใช่ไหม
โดนไม้ค่ะ
ดึงจอมาเลยได้ปัน ช้าๆเบาๆ ค่อยๆลากนะครับเดี๋ยวตีนเปิด อันนี้จะเฟี้ยงไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันติดต่อเยอะเลยอะ
เดี๋ยวดูปันปันดึงมา ทั้งปลาทั้งต่อ โอ้หลายตัวหลายตัวอยู่ เฮ้ยฮะ อุ้ยหลายตัวอยู่หลายตัวอยู่
นี่หลายตัวอยู่เอาเข้ามาให้หน่อยค่ะ
เออ เดี๋ยวจะต้องไปเอาข้องข้องมาให้นะ มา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 ช่วยแกะช่วยแกะ นี่ก็ต้อง ใช้กล้องถ่ายก่อนเอ้ยตั้งถ่ายก่อนนะครับเพราะว่ามีกันอยู่แค่สองคน
โหหลายตัวเลยค่ะ
ถ้าไม่ช่วยแก้นี่ก็จะใช้เวลานานมากเลยครับ ตัวเล็กตัวน้อย
ตัวเล็กเกินก็เอาปล่อยไปก่อนนะคะตัวเล็กเกินไม่เอา ลงไป
โอเคเดี๋ยวเราจะมาใช้แผ่นสองนะครับก็คือกั้นแล้วเราก็ใช้สวิงไล่ต้อนเอา เนาะ
ตอนนี้ก็ขอลองอีกทีนะคะ
ขึ้นแห่เองก็เป็นนะฮะ เป็นทุกอย่างแล้วตอนนี้ครับ
เขาไม่ได้เรียกว่าคนหมันนะคะเขาเรียกว่า คนทำบาปคือ
อะไรนะ คนทำบาปขึ้น
ก็ มันเป็นโอกาสที่แบบเรามาเจอพอดีไง ปลาอยู่ไหน ปลาขึ้นข้างบนหมดยัง แต่ก็เห็นแล้วชี้ให้ปันปันจริงๆนะ
มันขึ้นไปข้างบนยัง
ไม่รู้ ไม่เจอนะ
ไม่เจอแล้วมันขึ้นไปข้างบนแล้วหรือเปล่า
โดนไหมโดนหรือเปล่า แค่มันขึ้นไปนี่เราขึ้นไปข้างบนแล้วหรือเปล่า ไม่โดนเลยอ่ะ เออ
ก็โดนตัวหนึ่ง ว้ายโดนตัวเดียว
สองสามตัว แต่เป็นปลาที่ไม่ใช่เราเวียงไม่ใช่ปลาสร้อย แต่เป็นปลาน้ำหลัง เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
จมแล้ว ไปเดี๋ยวนี้เราค่อยขึ้น
ไม่ใช่อะไรอย่าคุกโคลน
เราขึ้นไปข้างบนกัน
ไปค่ะปันจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ เมื่อกี้นะคะปันเวียแห่หนึ่งทีได้เยอะมากแล้วปันก็นึกว่าตั้งกล้องกดถ่ายไว้แล้วไม่ได้กดถ่ายนะคะโดนดับไปหนึ่งยก ไป
โดนด่าใครโดนด่า
ปันเนี่ยโดนด่า
ปันโดนตะกล้องว่านะครับ
แต่ก็ว่า
เพราะว่าปันปันบอกตะกล้องเอ้ยพอตะกล้องบอกปันปันว่าปันปันกดถ่ายยังปันปันบอกกดถ่ายไว้แล้ว เออแล้วก็ไปเวียงแหกกันนะครับพอไปดูทีเอาไม่ได้กดถ่ายอือฉากสวยๆปันปันเวียงทีได้ปลาเยอะเลย
แล้วไปกดถ่ายตอนที่ไม่ได้ปลาไง
เออใช่ใช่แล้วไปกดถ่ายตอนนี้มันได้ปลา
ตอนนี้เราขอเติมพลังก่อนนะคะ
ไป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  ข้างบนมันยังอยู่ไหม
เฮ้ยปลาไหลปลาไหล
นู่นนู่นนู่นอยู่เป็นฝูงนั่นนั่นนั่นนะ
ปลาไหล ปลาไหล เฮ้ย
มัน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
แต่กล้องเห็นไหมครับอุ้ยไม่ใช่แต่ปันเห็นไหมครับเรียกผิดคนแล้ว นี่เนี่ยกำลังไหลมา นั่นนั่นนั่นนะ โอ้ยแทกแทกแทก
ใช่ป่ะไม่รู้
ไม่ใช่ข้างบนปันปันเห็นไหม
ปันเห็นแล้ว
เออนั่นกำลังมาแล้วนั่นน่ะ อุ้ยอะไรมันเยอะขนาดนี้กำลังลงมาแล้ว
มันไม่ลงเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้
เออเราเราต้องต้อนมันขึ้นไปเออต้อนมันก่อนต้อนมันก่อน ปันปันต้อนไป เราจะเราจะเอาแห่มากั้นตรงนี้ไง เนาะ ดันขึ้นไปต่อปันปันดันขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ให้มันขึ้นไปข้างบนก่อน
ตอนนี้ปันก็กั้นแห่ไปแล้วนะคะนี่ปลามองเห็นไหมคะ
ดูมันว่ายนะครับคุณผู้ชม ดูมันมาออดิ
<laughs> ไปปันจะขึ้นไปข้างบนหรือจะจับยังไงวะเนี่ย
ฮะ
ปันขึ้นข้างบนก่อนหรือว่ายังไง
เอ่อ เดี๋ยวมันปันขึ้นข้างบนต้อนมันไปข้างบนแล้วก็พอมันไปอยู่ช่องเล็กๆอ่ะเดี๋ยวตากล้องจะต้อนลงมาโอเคไหม
ปันต้องขึ้นข้างบนหรือ
ไม่ไม่แต่แต่ปันปันดันขึ้นไปก่อน นี่เนี่ยไล่ไล่มันขึ้นไป โอเคไหม ดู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  ดูมันทำดูมันทำ
เดินดีๆนะ
มันไม่คิดจะกลัวเราเลยใช่ไหม
อันนี้คือหลังจากที่ฝนหยุดนะคะมันก็ มันก็จะไหลขึ้นไปไข่เสร็จแล้วจะลงไปในน้ำใหม่แล้ว
ดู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  <laughs> มันเห็นแล้วมันแบบ <laughs> ปันปันทำท่าโยนสวิงได้ไหม
นะ ฮะ
วิ่งคว่ำไปเลย
ไม่ได้
อู้อู้อู้ ไปแล้ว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  โดนไหมโดนไหม
ไม่โดนเลย
ลงมาข้างล่างมาแล้วลงมาข้างล่างมาแล้ว
อะไรวะ
รองเท้าก็ปลิว
โอ้
เอาแท็กขึ้นข้างบนแล้ว เอาพอพออุ้ยได้แต่โดนโดนโดนอยู่
โดนตัวหนึ่งนะคะ
นี่เดี๋ยววันปันจะต้องกั้นตรงนี้นี่ตรงมือตะกล้องนี่เลยนี่นี่นี่ แล้วเดี๋ยวตะกล้องจะไปต้อนมา
โดนสามสี่ตัว โอเคไป
ปันปันได้กี่ตัวนะ
สี่ห้าตัวค่ะ
โอเคโอ้ใช้ได้ใช้ได้กล้องจะขอตั้งกล้องนะครับแล้วให้เดี๋ยวเดี๋ยวตะกล้องจะไปต้อนปลาเพราะเราอยู่แค่สองคน โอเค นี่นะ
อืม ไหลลงมาแล้วไหลลงมาแล้ว
กล้องจะไป ตะกล้องจะไปแล้วครับ กล้องจะไปต้อนปลาแล้ว เข้าสวิงยัง
เจอแล้วเจอแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้เป็นฝูงเลย มามามา
มันเข้าทางไหนทางนี้กล้องไล่ทางนี้ก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทางไหนวะ
เนี่ยเต็มแล้วเนี่ย เราแล้ว เร็ว
ปันยืนนิ่งเข้าไปนิ่งเข้าไปนิ่งเข้าไปนะ เอาขึ้นสวิงเลย โอ้ ใส่ตัวอะไรตัว
โอ้
หืม
นี่มาดูมาดู
หลายตัวเลยครับ นี่ต้องใช้วิธีนี้
นี่ปลาสร้อยเท่านั้นเลยนะคะนี่ไซส์ใหญ่ด้วย ใส่ใส่ใส่ข้องก็
ใส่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  เร็วเร็วเดี๋ยวไปต้อนไหม ใช้วิธีนี้แหละ จับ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 
อันนี้ตัวเล็กแบบนี้ตัวเล็กนะคะปล่อยไปก่อน
เพราะมันมีหลุดไปบ้างก็มีนะ
อืม
นี่นี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว เดี๋ยวใช้วิธีเดิมเดี๋ยวใช้วิธีเดิม
ไปตากล้องไป
โอเคเดี๋ยวขอตั้งกล้องต่อเหมือนเดิมนะครับ
น้ำเย็นสบายมากเลยนะคะพอดีเลยเช้าวันนี้มีแดดนะคะปกติฝนจะตกทุกวันเลยค่ะ นี่ก็ได้ไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ
อยู่ข้างหน้ายัง
อยู่ข้างหน้าแล้ว
อยู่ไหน
อยู่เนี่ย
ไปไปไปเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว อีกอีกเอาให้สุดเลยสุดเลยเอาขึ้นเลย โอ
โอ้้ นี่ได้แล้ว
ลองดิ้นลองดิ้นลองดิ้น โดนแตนต่อยนะครับเมื่อกี้ไปตอนป่ามาโอ้โดนไปหลายตัวเลย
มันเป็น มันเป็นแตงชนิดเล็กต่อยไม่ค่อยเจ็บนะคะ
โอ้ ไม่เจ็บแต่ก็โดนหลายทีก็เจ็บนะ นี่โดนไปสามที วันก่อนพ่อเป็นคนไปทำพังไปแล้ว มันยังมาอยู่อีกอะ
มาอยู่ที่เก่า
อืม เหนื่อย ตอนป่าเหนื่อย
อืม
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อเนาะ
มีไหม
น่าจะมีแหละ เมื่อกี้เห็นมันขึ้นขึ้นไปอยู่
พวกนี้ตัวเล็กอยู่นะคะปันก็จะปล่อยค่ะ นี่ไปไปโต
มันก็ยังมีไหลลงมาบ้างนะ
อืม น่าจะไหลก่อนที่เราไม่ได้มาเนี่ยมันน่าจะไหลลงไปเยอะนะคะแต่เราก็แบบ
ใช่กลางคืนนะเนาะนี่เรามาตอนเช้าเราเพิ่งมาเห็นตอนเช้าไง
ใช่
ไป ไปดูข้างบนกัน นี้ตอนนี้ตอนนี้เปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนหน้าที่กันนะครับ ปันปันจะเป็นคนไปต้อนบ้าง แต่กล้องจะ
แตงอยู่ไหนอ่ะ
กัน ฮะ
แตงอยู่ไหน
แต่อยู่ตรงข้างๆปันนั่นแหละระวังนะ นั่นน่ะที่มันบินน่ะไม่เห็นเหรอน่ะ
โอ้
ตัวเล็กๆอะ
โอ้
ระวัง นั่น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 เต็มเลยเร็วเร็ว นี่ไม่ได้ต้อนปลานะ <laughs> นี่แตน
อยู่ข้างๆตรงไหนวะ
ก็ไม่เห็นที่มันบินเหรอวิ่งวิ่งวิ่งนั่นแหละแตนแต่หลังมันอาจจะไม่มีแล้ว
อ๋อ
ปลามันอยู่ตามหินทางซ้ายมืออะ
ทางไหนแล้วนะ
ต้อนมาเลยต้อนมาเลย
เจอยัง
ยังไม่เห็นเจอสักตัว
เจอป่ะ
ยัง
อะไรอะ
ไปเรื่อยๆมันอาจจะซุกอยู่ตรงหญ้าเนี่ย ตรงหญ้าหญ้าทางเนี้ย ทางไหนลึกมันก็จะไปซุกอยู่ทางนั้น
ไม่เจอเลยเหรอ
ไม่มาสักตัว มาตัวหนึ่งไม่รู้โอ้โดนแล้วตัวดวง ดูไล่มาไล่มาไล่มา ดู วิธีต้อนปลาของมันปันนะครับ <laughs> ได้แค่ตัวเดียว โอ้ย โอเคมาลื้อเก็บ เก็บกัน จะโดนปลายังไม่รู้เลย แต่ที่รู้โอ้ยมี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 
แต่ที่เรารู้ใบไม้เต็มแผล
นี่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 เราเราปิดปิดตีนแหปิดยกยกยก
อ๋อ
ยกรวบรวบรวบ รวบไว้ เนี่ย เอารวบปิด อีกอีกอีกยังมีหลายตัว โอ้หลายตัวหลายตัวหลายตัว ไปทางไหนทางนี้ก็ได้ โอ้หลายตัวหลายตัว วาง ดูนะครับดูมันติดดิ ทุกคน เนี่ยโหหลายตัวเลย
อันนี้ต้องเทข้างๆนะเดี๋ยวมันจะตก
ใช่ใช่ให้เทข้าง เดี๋ยวจะกล้องเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ โอ้โหหลายตัวจัด
ทุกคนทุกคนคะทุกค่ะทุกคนเคยกินปลาที่เอาไป หมกหมดใส่ ใบขมิ้นไหมคะกลิ่นหอมอร่อยมากค่ะแต่ว่าส่วนผสมก็แล้วแต่เราจะใส่นะคะเนี่ยเอาปลาตัวเล็กเนี่ยไปห่อหมกแล้วก็ไปย่างค่ะอร่อยนะคะลองทำดูค่ะ
หอมหมกเลยเรียวหวกไหมหรือว่าไง
ไม่รู้ อยู่ วายาจะล้ม ปลาสองชนิดนี้ไม่เหมือนกันนะคะ พ่อบอกว่าปลาอันเนี้ยเวลาแกงอ่ะเนื้อจะแน่นกว่า เนื้อมันไม่ยุ่ยไม่ลุ่ยไม่เล็กเหมือนปลาแบบชนิดอื่นนี่ อันนี้เอาไปแกงกะเหรี่ยงอร่อยค่ะ อันนี้กั้งเยอะก็แกงอะไรก็อร่อยค่ะ เอาไปห่อหมกก็อร่อยนะคะ ห่อหมกแล้วก็ไป ย่างค่ะ
นั่น
ทุกคนดูปลาปันนะคะ ปันจะเทใส่สะบกเดี๋ยวมันตายหมด
มาดูครับว่า เช้าวันนี้กับการสวิง แล้วก็การแห่ได้ปลาขนาดไหน อุ้ย นี่ปลาสร้อยล้วนๆนะครับ ยังไม่หมด หมดยัง
ค่ะได้แค่นี้
หมดแล้วเหรอ หูย
วันนี้ปันก็คนเดียวเอ้ยสองคนนะคะ ได้แค่นี้นะคะ
นี่
ทุก ทุก
สร้อยหางแดง
คือก่อนอื่นปันจะบอกว่า ก่อนปันยังจับปลาไม่หมดนะคะ ปลาเหลืออีกเยอะเลยค่ะ คือทุกคนอย่าด่าปันนะคะ ว่าปันนะจับปลาไปเยอะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ปลาไม่หมดค่ะ ปลาเหลืออีกเยอะ
ตัวหนึ่งอะมันไข่ได้ลูกกี่ตัว
เป็นร้อยน่าจะสองสามร้อยตัวนะคะ คิดปันอันนี้ปันคิดเองนะ แต่ว่า มันจะมีเท่าไหร่ปันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แต่มันอยู่เยอะที่เราจับไม่ได้อะ
ใช่ค่ะ แล้วปลาพวกเนี้ยปันได้มาจับปลาปีละครั้งเอง แล้วนี่ก็เป็นปีแรกที่ปันมาจับนะคะ แล้วถ้าปันมาตกปลาเนี่ยมันไม่ค่อยกินนะคะ ก็ปลาก็เหลืออีกเยอะ
นี่ก็ได้เยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวเราต้องแยะต้องใส่สวกไว้นะครับมันแน่นเกินในข้องเดี๋ยวมันจะตาย
ถ้าถามว่าทำไมไม่เหลือไว้ให้คนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้บ้าง มันก็แล้วแต่โอกาสที่เราจะมาเจอนะคะ อย่างเนี้ยปะมัน มันจังหวะที่ปันมาพอดีไง ถ้าเกิดว่าปันไม่มามันก็มันก็ไม่เจอนะคะ โอเค เดี๋ยวปันก็จะไว้ในน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวปลาตายค่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งที่น้ำขุ่นเนี่ยเป็นเพราะว่าปลานี้ว่ายน้ำไปว่ายน้ำมานะคะ ดู เห็นไหมคะในกล้องอะ มาก่อนอื่นเราต้องขึ้นแหก่อนนะคะ
เป็นฝูง
ปลาก็เป็นฝูงนะคะ แต่ว่าเราจะเวียนได้สักกี่ตัวก็ไม่รู้เลย
<laughs>
ต้องจับแหให้เป็นระเบียบเด้อ เวียนกว้างๆไม่ค่อยได้ด้วยอ่ะ เว้ยอะไรวะ เพราะว่ามัน มันอะไรอะ มันติด
เนี่ยโหนี่นี่เนี่ยเต็มเลย
เอาไง เอาไง
เนี่ยมันอออยู่ตรงนี้เนี่ย
เวียนแล้วเด้อ
เนี่ย อุ้ยมันจะออกทางนั้นไหมอะ
ดึงแล้วเด้อ
ดึงเลยโอ้ย
โอ้ ต่อหน้าต่อตา
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ
โอ้กว่า
โอ้ เบาๆเบาๆค่อยๆดึง เดี๋ยวตีนมันเปิดนอน
เอ้ยน่าจะเคลียร์ก่อนที่จะเวี่ยง โอ้โห
เบาๆดูพี่เบาๆ
ซ้ายซ้าย
อุ้ยโดด โดดหมดแล้ว ตัวเล็กลอดแห่ได้ก็โดดไปนะครับ
กลายเป็นว่าปลาโดนหมดแล้ว เดี๋ยวปันก็จะค่อยๆล่าไป เมื่อกี้ปันเวียนนะปันไม่คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้นะ
หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ หลุดก็หลายตัวอยู่ นั่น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  อู้ อู้ อย่างเยอะ
ก็ เนี่ยนะคะฝีมือการไว้แห่ของปันปัน โหดูตัวนู้นนะคะใหญ่มาก ทุกคนและนี่ก็ปลาที่ปันจับได้นะคะนี่จับไปครึ่งวัน
เต็มคลองอะ
เต็มคลอง
เออปลาเต็มเลย ปลาสร้อยทั้งนั้น
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวปันก็ต้องนำปลาเนี่ยไปทำเองนะคะวันนี้เดี๋ยวตามไปรับชมกันที่บ้านนะคะ ไปค่ะตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวปลาเน่าแล้วปลาจะตายหมดค่ะ ตาเอาปลาไปด้วย
ได้เยอะไหม
นี่
โอ้
เอาปลาไปด้วย
นี่ก็จะเอาตะคัดไปดักปลาสร้อยเนี่ย
อ๋อ
ดักปลาสร้อย
เออ
ตามันมันไม่ใหญ่เกินเหรอคะ
เออ นี่จะไปดักปลาสร้อยหน่อย
เอาตาเอาปลาไปด้วย
ตัวใหญ่ดี เออเวียงแห่ยกเลิกยกตื้น
นี่แต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่นะจ๊ะตา
เนอะ เอออย่างนี้ต้องตะคัดไอ้นั่นสองสองเซน
ตาตาดึงหนูที โอเค
ใช่ประมาณสามเซนอย่างเงี้ยครับ
สาม
นี่ค่ะ
สามเซน
ใช่
อ่ะเอาไปเลยค่ะ
สองเฮ้ยไม่เอา
เอาไป
ฮะแล้ว
เอาไปเลย
แล้ว
หนูได้เยอะค่ะ
อันนั้นเอาไปกินเลย
หนูได้เยอะค่ะ
ครับ
เลย
ได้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 เยอะครับก็เลย
ค่ะ
เลย
แบ่งให้บ้างครับ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเต็มข้องเลย
นี่ค่ะ
โอ้ เอาไปทำอะไรกินนะ
ดู เอาไปเด็ดเอาไปตัดแดดค่ะแล้วก็ไปแบ่งญาติพี่น้องด้วยค่ะ
โอ้ตัด ตักแดดในทอดกินดีใจให้แห้งเกินนะแต่แห้งเกินไม่อร่อยหรอก
ครับ
ใช่ค่ะมันจะไม่มีเนื้อเนื้อมันจะไม่เหลือให้เรา
เออ เออมันมีทอดพอไอ้ตากพอนั่นน่ะ <laughs> นี่จะไปลงปลาสร้อยเนี่ย
อืม
ไปเลยค่ะตา
เออ
เพราะว่าน้ำมันมันมาไง
ดู
มันมา
เลย เออจะดักอีกชายชายนั่นแหละนะครับมาดู
อ๋อครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ
เออ
ไปแล้วนะคะตา
จ้า
และตอนนี้ปันก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคน หน้าที่ของปันปันก็คือว่าต้องทำปลานะคะ นี่ปลาก็เหลือแค่นี้นะคะ แบ่งให้พี่ๆแถวบ้านกินไปบ้างนะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยพ่อก็จะเอาไปให้แม่ของพ่อนะคะ เอาไปให้แม่ของพ่อกินค่ะ เพราะว่าท่านก็หากินไม่ค่อยได้แล้วนะคะ เพราะว่าคนยากคนยากคุณตาก็อายุเยอะแล้ว เหลือแต่ปันกับตากล้องนี่ต้องเป็นคนที่หาให้เขากินนะคะ เพราะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า ไม่มีใครไร้สาระเท่าเราสองคนแล้วค่ะ เรานี่ไร้สาระไปวันๆนะคะ นี่ แล้วก็ดีใจนะคะ หามาได้ก็ได้แบ่งให้คนอื่นกินด้วยค่ะ
ใช่ ถ้าเรากินไม่หมดเราก็แบ่งเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เราก็เอาไว้แค่พอกินนะคะ จากวันก่อนแล้วก็ไปจับมาแล้วก็ได้กินบ้างแล้ว เราก็เก็บไว้กินได้หลายมื้อนะคะ ส่วนอันนี้เราก็แบ่งให้คนที่แบบอยากจะกินแต่ว่าไม่มีแรงไปหา เราก็แบ่งให้เขากินไปนะคะ
นานๆเขาก็จะได้กินที
ใช่ค่ะ ก็อะไรที่เราหามาง่ายเราก็จะแบ่งให้คนแถวนี้กินกันนะคะ เดี๋ยวปันทำปลาก่อนนะคะทุกคน ทุกคนคะ ปันปันก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ปันจะทำปลาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ปันเหมือนเดิมนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ